สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ 15 มกรานะครับ 56 หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรก BTS นะครับ ก็พักตัว sideway แต่ว่า ราคายังอยู่ในกรอบ uptrend คิดว่าจะปรับขึ้นต่อได้เร็วนี้นะครับ RSI เริ่มฟื้นตัวราคาพื้นด้านพื้นฐานเปิดใช้สถานีโพนิมิตเดือนมกราและตลาดพลูในเดือนกุมภาจะช่วยให้ตัวเลขผู้โดยสารดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้มีการขยายรายได้สุทธิเข้า BTS GIF ซึ่งคาดว่าจะอยู่ในไตรมาส 4 ปี 56 นะครับ จะมีการบันทึกกำไรเข้ามาแนะนำเก็งกำไรนะครับ ราคาพื้นฐาน 7.3 นะครับ เก็งกำไรหนาแน่นนะครับ ในตัว CK หุ้น ITD ปิดเหนือ 5 บาทนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยซื้อขาย 2 เท่าบุ๊กนะครับ การทำกำไรยังสงสัยว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คิดว่าเป็นผู้รับเหมาขนาดใหญ่ จึงมีการเก็งกำไรเข้ามาในเรื่องงานภาครัฐนะครับ แนะนำเทรดตามเทคนิคที่มองสวยขึ้นต่อนะครับ ราคาเริ่มกระชากหลังจากพักตัวเมื่อสัปดาห์ก่อนน่าจะวิ่งต่อได้ ตอนนี้เครื่องมือทุกตัวเนี่ยส่งสัญญาณซื้อพร้อมกันแล้วนะครับ เทคนิคเก็งกำไรต้าน5บาท30 5บาท50 รับ 492 ถอย 4.86 ท็อปนะครับ Q4 น่าจะได้รับปัจจัยหนุนจากส่วนต่างแอโรเมติกที่ปรับตัวดีขึ้น แถมราคายังขึ้นน้อยเทียบกับ PTTGC เทคนิคมองว่า พุ่งมา 2 วันแต่แรงซื้อยังไม่ตกเครื่องมือยังอยู่ในระดับที่ไม่สูงมาก upside ยังขึ้นต่อไปได้นะครับ น่าจะค่อยๆไต่ระดับจนทดสอบ high ของปีก่อนได้ในที่สุดนะครับ เก็งกำไรได้นะครับ ต้านอยู่ที่ 75 50 77 รับ 72 75 ถอย 71 ตัวปตท.สผ.นะครับ เราก็คิดว่า Q4 นี่น่าจะอ่อนลง Q on Q นะครับสำหรับปริมาณการจำหน่ายปิโตรเลียมใน Q4 คาดว่าทรงตัวนะครับ เนื่องจากมีการหยุด ผลิตในแหล่งบงกชนะครับ แต่ว่าก็มีการกลับมาผลิตในแหล่ง MTJDA นะครับ และไพลินที่หยุดไปผลิตเมื่อไตรมาสก่อนนะครับ ก็มองแล้วปริมาณขายทรงตัวจาก Q3 นะครับ ราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อย 3% นะครับ เพราะ Q4 มีการปรับราคาขายเฉลี่ยก๊าซเพิ่มขึ้นนะครับ ดูแล้วก็คิดว่ากำไรจะอ่อนตัว Q on Q นะครับ อยู่ที่ 16,000 ล้านนะครับ แต่คาดว่าจะมีรายการพิเศษเนื่องจากโครงการมอนทาร่า เริ่มผลิตในปลายไตรมาส 1 มีนา 56 คาดว่าจะมีตั้งสำรอง ขาดทุนด้อยค่าโครงการมอนทาร่าอีก 100 ล้านเหรียญหรือประมาณ 3,000 ล้านเข้ามาใน Q4 นี้ เนื่องจากการผลิตล่าช้าจากแผนเดิม จึงต้องผลิตจึงบันทึกด้อยค่าและมีรายการพิเศษค่าสินไหมทดแทนจาก บริษัทประกันโครงการมอนทาร่าอีก 30 ล้านเหรียญนะครับ สุทธินี่มีรายการพิเศษประมาณ 2,001 นะครับ เพราะฉะนั้นกำไรสุทธิ Q4 เนี่ยมองไว้ที่ 14,000 ล้านนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยประกาศงบ ประมาณรายจ่ายปตท.สผ.ทั้งเป้าหมาย 5 ปีข้างล่างคาดว่าเงินงบประมาณรายจ่ายจะเพิ่มขึ้นเพราะมีการขยายการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆส่วนเป้าการจำหน่ายปี 56 น่าจะปรับลง เพราะโครงการมอนทราเลื่อนผลิตไปในปลายไตรมาส 1นะครับซึ่งก็ได้แจ้งล่วงหน้าแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยปริมาณการจำหน่าย Overseas Office น่าจะสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็แนะนำทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่182 บาท
น่าจะอยู่ข้างหน้าของ
เมื่อวานก็มีvisit ตัว ธนาคารทหารไทยนะคะ ก็เป็นการพูดถึง Target ของปี 56 ผู้บริหารเขาก็คาดกำไรทั้งปีเนี่ยจะขยายตัวได้สูง เพราะว่าในปี 55 เนี่ยมีสำรองพิเศษเข้ามา 5,000 กว่าล้าน ซึ่งเป็นการตั้งบน Legacy NPL ก็สำหรับเป้าปี 56 ก็คาดสินเชื่อจะโตประมาณ 10-15% โดยที่เป็นการโตทั้งหนักเน้นที่ SME นะคะ โตประมาณ 40%แล้วก็ตัว Retail โต 30-40% โดยที่การปล่อยสินเชื่อเนี่ยจะเน้นที่ Trade Finance แล้วก็ SME ขณะที่สินเชื่อบุคคลก็โตต่อแต่ในอัตราที่ลดลง ด้าน Net Interest Margin เนี่ยคาดว่าจะสูงขึ้นจาก 2.7 มาเป็น 3% รายได้ค่าธรรมเนียมตั้งเป้าโต 15% year on year Cost to Income ปรับลง มาเหลือประมาณ 54% จาก 56.5 ในปี 55 โดยที่ธนาคารยังคงเน้น ประสิทธิภาพด้านควบคุมต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องสำหรับเป้า NPL เนี่ย คาดว่าจะลดลงมาอยู่ประมาณ 3% จาก 4.1 นะสิ้นปี 55 สำรองพิเศษมองว่าไม่มีเข้ามาเนื่องจากตั้งไว้สูงเพียงพอแล้ว โดยการตั้งในอนาคตสำหรับตัวสำรองปกติเนี่ยก็จะเป็นไปตามคุณภาพของพอร์ตที่มีอยู่ เราประมาณการสินเชื่อสุทธิไตรมาสปี 56 เนี่ยโตประมาณ 14% Net Interest Margin ขยับขึ้นเล็กน้อย รายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น 15%แล้วก็ Cost to Income อยู่ที่ 54.2 สำรองอยู่ที่ 4.5 พันล้าน อันนี้จะได้กำไรก่อนภาษีเติบโตได้ดี ซึ่งเป็นไปตามการขยายตัวของรายได้ ขณะที่ความจำเป็นในการตั้งสำรองลดลง อย่างไรก็ตามปี 56 ก็เป็นปีที่ TMB จะเริ่มกลับมาเสียภาษีอีกครั้ง ซึ่งอันนี้จะช่วยฉุดกำไรลงไปบ้าง แต่สุทธิแล้วเนี่ย เราก็ยังคาดกำไรปี 56 สูงถึง 6.59 พันล้าน เพิ่มขึ้นจากประมาณการเดิมของเราที่ 15.4% แล้วก็ถ้าเทียบกับ year on year แล้วถือว่าโตขึ้นกว่า 3 เท่านะคะ ก็ปรับราคาพื้นฐานขึ้นเป็น 2.20 บาทต่อหุ้น อิง price to book ที่ 1.6 เท่า มองว่า TMB มีความพร้อมในการดำเนินธุรกิจได้มากขึ้นนะคะ ราคาเมื่อวานนี้ก็เหลือ upside ไม่มาก เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงคำแนะนำถือนะคะ
ค่ะก็หุ้น GFPT นะคะ ต้องบอกว่าราคาแถวๆนี้เนี่ยก็สะท้อนปัจจัยบวกที่บวกเข้ามานะคะในเรื่องของราคาไก่ที่ฟื้นตัวนะคะ ถามว่าใน quarter 4เองเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยในปี 2555 เนี่ยกลับมากำไรได้นะคะ โดย 3 ไตรมาสแรกเนี่ยก็ขาดทุนมาตลอดนะคะ จากราคาไก่ที่ฟื้นตัวนะคะใน quarter 4นะคะ โดยเฉลี่ยคืออยู่ที่ 38 บาทโดยประมาณนะคะ เพิ่มขึ้นประมาณ 5.5% เทียบ QQ นะคะ แล้วก็ ใน ต้องบอกว่าราคาที่ดีขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของผู้ประกอบการเองเนี่ยได้มีการลดปริมาณการเลี้ยงลงนะคะจากผลผลิตที่มากในช่วงก่อนหน้านะคะแล้วก็ในเรื่องประเด็นที่2ก็คือราคาวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์เนี่ยปรับขึ้นค่อนข้างมากนะคะส่งผลให้ขาดทุนจากการดำเนินงานอยู่ค่อนข้างสูงนะคะปัจจุบันเนี่ยราคาไก่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก42บาทต่อกิโลนะคะก็ลดลงมาเล็กน้อยจากช่วง สักสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเนื่องจากราคาที่ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยประเด็นหนึ่งก็อาจจะมีผลในเรื่องของตัวช่วงของฤดู ในเรื่องของเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะขณะที่การส่งออกใน quarter 4เนี่ยก็คาดว่าราคาขายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสัก 2-3% นะคะก็คือเป็นผลจากราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีการส่งออกเพิ่มขึ้นประมาณสัก 9% QQ นะคะ อาหารสัตว์น้ำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าถามในแง่ของ volume การขายเนี่ยอ่อนลง QQ นะคะแต่ว่าอาหารกุ้งเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์จากราคาปลาป่นที่ลดลงนะคะภาพรวมการดำเนินงานใน quarter 4เนี่ยฟื้นตัวดีกว่าคาดนะคะทางฝ่ายปรับในเรื่องของประมาณการปี 55 เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะยอดขายเพิ่มขึ้น 4% นะคะอยู่ที่ 14,717 ล้านนะคะ margin อ่อนลงทั้งปีนะคะ year on year นะคะจากราคาขายที่ต่ำนะคะ ส่วนแบ่งเงินลงทุนเนี่ยในปี 55 เนี่ยคาดว่าจะขาดทุนอยู่ประมาณสัก 48 ล้านนะคะ JFN ขาดทุนประมาณสัก 200 นะคะ แมคคีกำไรสัก 240 ล้านบาทนะคะประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยปรับเป็นจากเดิมที่คาดว่าจะขาดทุนเนี่ยปรับเป็นกำไร 11 ล้านนะคะ ก็คือ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ยก็คือลดลงค่อนข้างมากนะคะขณะที่ quarter 4เองเนี่ยคาดว่ายอดขายเนี่ยลดลง 1% แล้วก็ 7% year on year และ Q on Q นะคะ margin ดีขึ้นนะคะจากราคาขายที่ฟื้นตัวนะคะส่วนแบ่ง กำไรจากเงินลงทุนเนี่ยคาดว่าจะลดลง QQ นะคะเหลือเพียง 5 ล้านบาทนะคะ ประมาณการกำไรสุทธิใน quarter 4เนี่ยคาดว่าอยู่ที่ 52 ล้านบาทนะคะสำหรับปี 2556 เนี่ยคาดว่าผลประกอบการเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวค่อนข้างโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัจจัยสนับสนุนก็คือในเรื่องของตัวราคาขายที่ดีนะคะ แล้วก็การส่งออกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทั้งจากโรงงาน GFPT แล้วก็ GFN นะคะในการส่งออกทั้งไก่ปรุงสุกแล้วก็ไก่สดนะคะ ซึ่งไก่สดในปีนี้เนี่ยก็คือส่งออกได้เต็มปีนะคะที่ไปที่ยุโรปนะคะ แม้จะเห็นราคาไก่ฟื้นตัวค่อนข้างมากนะคะ แต่ราคาไก่ปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายคาดว่าคงยากนะคะที่ระดับ 42 บาทเนี่ยจะเห็นกำไรของ GFPT กลับไปอยู่ที่ระดับ 1,000 ล้านอย่างช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ย เราจะเห็นในเรื่องของผลกระทบในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งแล้วก็ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเต็มปีนะคะ แล้วก็ราคาที่ฟื้นตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้ใน ผู้ประกอบการเองเนี่ยในอุตสาหกรรมกลับมาขยายการเลี้ยงเพิ่มขึ้นนะคะ ราคาที่ปรับขึ้นเนี่ย ทำให้ทางฝ่ายปรับสมมติฐานราคาเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมเล็กน้อยนะคะ ประมาณการยอดขายเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น 11% อยู่ที่ 16,361 ล้านนะคะ มาจิ้นเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนเนี่ย ในบริษัทร่วมเนี่ยคาดว่าจะรับรู้เข้ามา 69 ล้านนะคะ GFN เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นครึ่งปีหลังมากกว่าที่จะกำไรนะคะ ทั้งปีเนี่ยคาดว่า จะขาดทุนอยู่100 ล้านนะคะ แมคคีเนี่ยก็คือกำไรมากกว่าที่เคยคาดไว้นะคะ ปรับประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มเป็น 780 ล้านบาทนะคะ เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยที่กำไรอยู่ 11 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะคะ ตัว GFPT เนี่ยคาดว่าจะเห็นผลการดำเนินงานฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นไปนะคะ แต่ต้องบอกว่าราคาแถวๆนี้เนี่ยก็ปรับขึ้นสะท้อนปัจจัยดังกล่าวมาแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยทางฝ่ายคงคำแนะนำเพียงแค่ถือนะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยทางฝ่ายปรับเป็น 8 บาท 65 สตางค์นะคะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานค่ะ